เต็มอักลากคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องป้องปายอักลากคือเก่า อันนี้หวานกิมซุงไม่มีกรดยูริกนะคะ อันนี้เชียงไผ่อันนี้หน่อไม้หวาน สามกษัตริย์คือเก่าจ้ะ เด้อมาเด้อกินหน่อไม้กันเด้อพี่น้อง เทศกาลกินหน่อไม้ เบิ่งอันนี้เผลอมือเดียว ไว้มันยาวอีกจักหน่อยพะนะบักอย่างยาวเลย อันนี้พ่อเผา เผาถุงจ้ะพี่น้อง อันนี้หน่อไม้นี้สำหรับแกงจืด แกงจืดก็ได้ต้ม ผัดหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้สิบ่ขม แซ่บๆเลยจ้า สับมือเว้นมือ สองมือสับเที่ยหนึ่งประมาณนี้ละพี่น้อง ออกท่านนี้เบิดได้จ้าแล้วอีกรุ่นหนึ่งท่านนี้ออก คนทุกเลิฟทุกไลค์จ้า บ้านแม่พุตาแฟมิลี่ เอาหน่อไม้มาฝากพี่น้องคือเก่า เทศกาลกินหน่อไม้จ้าทุกคน